อันยองฮาซิโยผู้ขอบ channel ซังฮโยเคสเกนฮวนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอแบบแนวสร้างนะคะ ไม่รู้ว่าแบบนี้มันเป็นแนวสร้างยังไงนะ หน้าปกอะหน้าปกอาจจะหลอกลวงนะ แต่ข้างในเป็นแนวสร้าง มันต้องสร้างสองคน และแบบนี้ได้สูงสุดแปดคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ ใครใครที่จะเล่นแบบนี้ใส่ชุดสามดีไม่ได้นะ มันบั๊กชุดนะ พูดง่ายๆคือไม่รับรองชุดสามดีนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟส่วนตัว เราสร้าง มันสร้างเซิร์ฟฟรีนะ นี่เขียนว่า ฟรีเซิร์ฟเวอร์ เราเข้าไป มันมีสีให้เราเลือก แต่เราขอเลือกสีชมพูก่อน ไม่ ทำไมเราถึงเลือกสีชมพูเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า เลือกสีชมพูเนี้ยเพื่อระลึกถึง YouTube เอ่อ น้องคนหนึ่งที่เปที่ทำเกี่ยวกับคลิปเกม Roblox เหมือนเรานี่แหละ และเป็นน้องที่เรารู้จักอะ่ะ เขาจากไปนานแล้ว เห็นเห็นน้องเขาชอบสีชมพูก็เออเลือกตามน้องเขาซะหน่อย ห่างหายจากแมปนี้ไปนานเลยนะ ลืม ลืม แล้วเราก็มา อ่า อันนี้สีชมพู อันนี้เราจะไม่ไปยืนเด็ดขาด เพราะว่าถ้าจะยืนเดี๋ยวต้องใช้แปล เพราะว่าไอ้ต้อง จะต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งถ่ายแปลภาษา เดี๋ยวขอแปลภาษาให้ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวใช้แปลภาษาให้แป๊บนึงนะ โอ้ย อันนี้ มันคืออะไร อ๋อ แพ็กเกจ มันคือแพ็กเกจนะฮะ มันคือแพ็กเกจนั่นเอง เดี๋ยวจะไปเล่น Roblox หลังจากเล่นโล เอ้ย ไปเล่น Free Fire หลังจากเล่น Free Fire เสร็จก็เข้าเกมเต้นต่อเพราะว่า เมื่อตอนกลางวันไม่ได้เข้าเกมเต้น เพราะว่าเกมเต้นไอดอลพาร์มันอัปเดตอ่ะ ก็เลยอดเลย ตอนที่จะมาอัดคลิปอ่ะต้องเล่นเกมเต้นมาเล่นเกมเต้นก่อนไง แล้วก็ตามด้วย Free Fire ไงเพราะว่าเกมแบบ เรียงระดับอย่างเงี้ย เรียง อันดับอย่างเงี้ยมามาแล้วเราคือเราจัดตารางว่าเออเกมนี้อยู่หนูส่วนไหน เดี๋ยววับไปตอน เอ้ยไม่ต้องวับหรอก ไม่ต้องวับหรอกเดี๋ยวก็สร้างเสร็จแล้ว นี่ขอปิดเสียงแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าแบบนี้ไม่มีเสียงเพลงเราขอปิดเสียงแล้วกันคือเรารำคาญเสียง ไอเนี่ย เสียเวลาเก็บเงินไง ยิงปืนเล่น ระหว่างรอ เอะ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  เมื่อกี้เหมือนแบบมีเงินกิ้งมา อันนี้เราแปลเป็นภาษาแล้วนะแสงสี แสงสีแดง สีดำ น่าจะเป็นในสีดำเหมาะกับเวนเดย์มากเลยอะ สีดำเหมาะกับเวนเดย์ ขอนอน อัดคลิปก่อนแล้วค่อยลุก ถ้ามีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะฮะ แท็บเล็ตร่วงเดี๋ยวขอจากการแท็บเล็ตตอนลงอัดคลิปเสร็จทีเดียว ดาบสวยเหมือนกันเลยเนี่ย ดาบอันเนี้ยสวยอ่ะ อันเนี้ยเคยเห็น เคยเห็นกันแล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยสวยอ่ะ ชอบอันเนี้ย ชอบดาบอันเนี้ยมากอะสวย เนี่ยสวยกว่าไอ้ที่เรามีเนี่ย ที่เราติดตัวไว้อ่ะ ดูดิคนละ feel กันเลยอ่ะ โอ้โห ดาบคนละ feel เนี่ยมีแบบ อ่าโอเค เราซื้อกำแพงกั้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ถ้าใครชอบแนวต่อสู้ก็อันนี้ตอบโจทย์อยู่นะ มันเล่นกับ มันเล่นกับหลายคนได้ เอาไปแบบ เอาไปแบบป่วนป่วนเพื่อนป่วนคนในแมปเนี้ย แต่ เนี่ยป่วนคนในแมปอะที่เขากำลังสร้างอยู่อะ ป่วนได้นะ อันนี้ตอบโจทย์สำหรับคน ชอบป่วนหรือ ชอบ ชอบแบบ ต่อสู้อ่ะ อันนี้ตอบโจทย์อยู่นะแบบเนี้ย เพราะว่ามันมีดาบ สองดาบแล้วก็มีปืนมาให้เรา แล้วก็มีอีกดาบหนึ่งมาให้เรา ตอบโจทย์อยู่นะ ดีนะ แบบนี้ดีมากเลยอ่ะ ดีแบบดีสุดๆอ่ะ แล้วทำการทิ้งชื่อแบบไว้ให้นะ อันนี้สุดยอดแบบนี้สุดยอด สีชมพูก็สวยไปอีกแบบอีกแมปนะ สวยไปอีก ไม่ใช่สวยไปอีกแมปดิสวยไปอีกแบบ เออพูดผิดขออภัยด้วย อะไรเนี่ย มันหล่นอะไรเงินสด เออ หล่นใส่หัวดิฉันนี่นะ โอ้ ถ้าใคร ถ้าใครไม่เห็นภาพไอ้กล่องนี้หล่นใส่หัวนะ ย้อนกลับไปได้เลย หล่นแบบยังดังปัก โอ้ my god ซื้อนี้ก่อน แล้วก็ซื้อกำแพง ก็สร้างมาก็เกือบ เอ้ย เกมแนวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แบบแนวเนี้ย แบบแนวเนี้ยก็โอเคอยู่นะ สำหรับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ ใต้ คลิปอีกทีหนึ่งนะ คือไฟติด ไว้ซิเลย ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย